สวัสดีครับทุกคนมาพบกันอีกแล้วกับมุมมองน้ำมันประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับวันนี้ สำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวตีจะมาอัปเดตแผนต่อจากโค้ชไม้เมื่อวานนี้กันครับว่ามีมุมมองอื่นเพิ่มเติมไหมจากโค้ชไม้นะครับ สำหรับภาพของ Day นะครับทุกคนจะสังเกตเห็นว่าเมื่อวานนี้นะครับ Day มีการปิดแท่งแดงนะครับแล้วก็มีการลักษณะรูดไส้ขึ้นมาลงมาเนาะในตรงจุดนี้ครับ จะสังเกตเห็นง่ายๆเลยว่าตรงเนี้ยจะมีแนวต้านนะครับที่สำคัญอยู่เช่นเดียวกันเนาะให้แนวต้านไว้ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสองเจ็ด นะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้านที่สำคัญซึ่งมีการมาทดสอบหลายครั้งแล้ว แล้วก็ยังไม่ผ่านนั่นเองนะครับ แต่ในมุมมองของภาพ Day ภาพหลักเนี่ย ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าเทรนด์ของเขานะครับ เขาได้ทำการยก low ยก high ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเดินทางทำการยก low ยก high ขึ้นมาตลอดทางเลย และตรงชุดนี้เหมือนจะทำ high ใหม่ขึ้นได้แล้วด้วยนะครับ แต่ว่าอาจจะยังยืนเหนือแนวต้านนี้ไม่ได้เนาะ มีโอกาสว่าในสำหรับวันนี้ครับ มีโอกาสที่จะย่อแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ตีให้มุมมองของหน้าเทรด buy เป็นหลักแล้วกันนะครับ ในการเทรดของเราเนี่ย ถ้าในภาพของ Day เนี่ย การที่เราจะเทรด buy เนี่ย ตรงจุด buy เราจะสามารถรอตรงไหนได้บ้างนะครับ ในภาพของ Day ตีว่ามองเห็นว่าจะมี demand กลุ่มนี้นะครับ ที่สามารถพิจารณาเทรด buy ได้เนาะ ในจุดนี้ให้ราคาไว้แถวๆกรอบราคา เจ็ดสิบสองจุดเก้าศูนย์ ครับ กรอบราคา demand ตรงนี้เลย ถ้าหากว่าราคาปรับตัวลงมาถึงจริง เราจะใช้จุดนี้ในการพิจารณาเทรด buy สำหรับภาพ Day ครับ ส่วนภาพถัดไปนะครับ ในมุมมองของการเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เนี่ย เขามีโอกาสปรับตัวขึ้นไปถึง supply ไหนเนาะ เป็น supply นี้ครับที่มีโอกาสปรับตัวขึ้นไปถึงในชุดนี้ครับ ถ้าหากว่าราคาปรับตัวขึ้นมาถึงเนี่ยเราก็สามารถพิจารณาเทรด sell ได้เช่นเดียวกัน แต่การเทรด sell ของเราอ่ะจะต้องรอในลักษณะของการ confirm นั่นเองครับ ตรงนี้ให้ไว้ที่ตั้งแต่ราคา แปดสิบจุดเก้าสอง ขึ้นไปนะครับ ในกรอบโซนนี้ การเทรดสวนเทรนเนาะในลักษณะนี้ครับ ถ้าหากว่าราคาปรับตัวขึ้นมาจริงอ่ะจะต้องรอนะครับ confirm นะครับ ถ้าใครไม่มีชุดความรู้อื่นเลยท่าง่ายที่สุดที่ติจะให้ประจำเลยก็คือเป็นท่าของการเทรด คิว เอ็ม Sell นั่นเองครับ ในลักษณะนี้ใน time frame ที่เล็กลงไปอีกนั่นเองครับพอภาพ Day เราเห็นแล้วว่าหน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบนะครับ แต่ตอนนี้ติดแนวต้านอยู่ เราลองไปดูซิว่าในภาพของ สี่ ชั่วโมงอ่ะมีจุดไหนให้เราพิจารณาเข้าเทรดได้บ้างนะ ในภาพของ สี่ ชั่วโมงครับ จุดที่จะเป็น demand ในการที่จุดสำคัญเนาะในการรับไว้อยู่นะครับ จะเป็น demand ชุดนี้ครับ ซึ่ง demand กลุ่มนี้ครับจะมี demand อีกกลุ่มหนึ่งที่ซ้อนกันอยู่เช่นเดียวกัน คือเป็น demand ชุดนี้ครับสอง demand นี้ครับเขาซ้อนกันอยู่นะครับ เนื่องจากว่าเขาส่งขึ้นไปเนาะ แล้วก็ตอนนี้ติดแนวต้านอยู่ถ้าหากว่าเราจะพิจารณาเทรด buy ครับ กรอบ demand นี้ก็เป็นกรอบที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน อาจจะต้องรอสัญญาณนะครับในการ confirming นิดนึงนะ ให้ไว้ตั้งแต่ราคา เจ็ดสิบหกจุดสามหก ลงไปนะครับ สองกรอบราคานี้เนาะสำหรับภาพนี้ ส่วนภาพที่ใกล้ขึ้นล่ะ แล้วชุดแถวๆนี้มี demand อะไรให้เราเข้าเทรดได้ไหมเนาะ อาจจะเป็นภาพของ time frame ที่เล็กกว่านี้ครับ เดี๋ยวลงไปดู พอเราลงมาดูนะครับที่ หนึ่ง ชั่วโมงเนาะ หนึ่ง ชั่วโมงก็ยังคงยก low ยก high ขึ้นมาเช่นเดียวกันในภาพของ สี่ ชั่วโมง และก็ภาพของ Day เลย มองเห็นว่าราคานะครับหน้าเทรด buy จะคงยังคงได้เปรียบมากๆเนาะในสำหรับวันนี้ และ demand นะครับที่เขามาทดสอบแล้วก็ติดอยู่จะเป็นชุดนี้ครับกับชุดนี้เป็น สอง จุดนี้นะครับสำหรับในภาพของ หนึ่ง ชั่วโมงเนาะที่เป็น demand zone นะครับซึ่ง demand zone ตรงเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าเทรดอีกจุดหนึ่งนะครับถ้าหากว่าราคาปรับตัวลงมาถึงจริงๆนะครับให้ไว้ที่ราคา เจ็ดสิบจุดสี่สอง แล้วกันครับ ตรงนี้ต้องรอสัญญาณ confirm confirm ให้ดีเนาะ ถ้าชุดเนี้ยเขาปรับตัวลงมาจริงตรงเนี้ยเขาก็จะทำการปรับตัวลงมาในลักษณะของการทำสวิงนะครับ ลงมาได้แบบนี้ก็คือทำ low ทำ high ต่ำลงเนาะ ในลักษณะนี้ จุดนี้เราต้องรอสัญญาณ confirm นิดนึงครับ นี่อาจจะรอเป็นในรูปแบบของ คิว เอ็ม ก็ได้ แล้วค่อยเทรด buy ขึ้นไปแบบนี้ครับ ส่วนการเทรด buy ในชุดนี้เนี่ยจะสังเกตเห็นว่านี่มีภาพของ คิว เอ็ม เช่นเดียวกันนะ ซึ่งเขาถูกทดสอบไปแล้วล่ะในแท่งสีเขียวตรงนี้ ปรับตัวลงมานะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปเนาะ แล้วชุดนี้มีการทดสอบมาถึง demand ข้างล่างนี้เลยครับ ทำให้มองว่าตรงชุดนี้ถ้าหากว่าราคาปรับตัวขึ้นไปเลยได้จริงๆเนี่ย เราค่อยพิจารณาหาจังหวะที่จะย่อเพื่อ buy ต่อแทนก็ได้ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เกิดภาพที่สามารถให้ย่อ buy ต่อไปเนาะ อาจจะต้องรอนะครับสัญญาณ confirm อีกแบบหนึ่ง ขอลบตรงนี้นิดหนึ่งถ้าหากว่าราคาปรับตัวลงมาอีกครั้งเนี่ย ตรงนี้เราอาจจะรอสัญญาณ confirm นะครับในการเข้าเทรดอีกครั้งหนึ่งครับ รอยังไงล่ะ ก็เป็นภาพนี้เลย break swing high ขึ้นไปได้ เราก็จะได้ คิว เอ็ม buy ขึ้นมาในลักษณะนี้นั่นเอง แต่ถ้าหากว่าตรงนี้ไม่ได้มีสัญญาณ confirm ให้เรานะครับ แล้วเขาปรับตัวลงไปต่อเนี่ย เราก็ค่อยไปรอ คิว เอ็ม buy นะครับที่เล็กลงข้างล่างนี้แทนแบบนี้ครับ อาจจะเป็นอาจจะไม่ได้อยู่ใน หนึ่ง ชั่วโมง อาจเป็นดู time frame ที่เล็กกว่านี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับทุกคน หมดแล้วครับสำหรับการวางแผนเทรดน้ำมันในวันนี้เนาะ เป็นมุมมองน้ำมันประจำวันพฤหัสนะครับ ถ้าหากว่าใครชอบนะครับคลิปนี้เนาะ สามารถกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจ Bravo Trade Academy ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ไม่พลาดมุมมองน้ำมันนะครับในวันพฤหัสหรือตั้งแต่วันจันทร์นั่นแหละนะของโค้ชไม้ด้วยนะครับ หรือคลิปอื่นๆของ Bravo Trade Academy เรานะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
เปิดกราฟทองคำเท่ากับเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง เห็นบรรยากาศข้างหลังนี้ไหมคะ ซึ่งถ้าหากว่าคุณอยากจะอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะคะ สามารถมาพบกันได้วันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนะคะ เทรดสด สาม วันเต็มๆ พร้อมเรียนเทคนิคเทรดทองนะคะ คุณจะมีอาวุธในการเทรดทอง ติดเครื่องมือเทคนิคในการเทรดทอง ถ้าหากว่าคุณเองวันนี้นะคะ ตัดสินใจสำเร็จเป็นคนที่สำเร็จด้วยเทคนิคเทรดทองนะคะ มาพบกันค่ะ สาม วัน สาม คืนนะคะ ที่โรงแรมโนโวเทลรังสิตค่ะ